กาละแมร์อวดรูปสมัยผมสั้นติ่งหู ลั่น ใครว่าทำหน้ามาก็ไม่โกรธ คนอื่นลงรูปย้อนหลัง 10 ปี #10yearchallenge เป็นเทรนด์ฮิตที่กำลังมาแรงณตอนนี้ แต่พิธีกรสาวชื่อดังอย่างกาละแมร์ พัชรศรี เบญจมาศเอาให้สุดกว่านั้นครับกระเถิบย้อนกลับมาไกลถึง 28 ปีนู่นเลย งานนี้สาวกาละแมร์นะครับโพสต์คลิปและภาพลง IG ส่วนตัวไล่ลำดับพัฒนาความสวย ตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวนั้นครับยังใส่แว่น ไว้ผมสั้นถึงติ่งหู จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับพร้อมระบุแคปชั่นว่า โอ้ยจะบอกว่าฉันทำหน้ามาฉันก็ไม่โกรธ มาไกลจากแสนไมล์มาก จากรูปแรกมาถึงสุดท้าย 28 ปีเท่านั้น #28yearchallenge งานนี้เลยมีแฟนๆนะครับเข้ามาคอนเฟิร์มหลายเสียงเลยครับว่า ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ เรียกว่าพิธีกรสาวชื่อดังอย่างกาละแมร์นั้น ก็เล่นเทรนด์ฮิตที่กำลังมาแรงณตอนนี้ อย่าง 10 year challenge กับเขาเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ